คุณผู้ชมครับในช่วงช็อปธุรกิจช่วงนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการให้การศึกษานะครับซึ่งในช่วงนี้เองนะครับผมอยู่กับเจ้าของกิจการครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนกวดวิชา HighSpeedmathsCenter นะครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ชวพัฒน์ อัจฉริยกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับพูดถึงเรื่องของความน่าสนใจของธุรกิจตัวนี้นะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็โรงเรียนกวดวิชาก็เป็นที่รับความสนใจจากผู้ปกครองและนักเรียนหลายๆท่านนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ฮิตพอสมควรนะครับ
ครับ ครับแล้วอย่างโรงเรียนของเราเองเนี่ยก่อตั้งมานานหรือยังครับ
ครับผม ของผมเปิดมาทั้งหมด 18 ปีนะครับ
18 ปี
ครับผมก็เป็นโรงเรียนที่รับเรียกว่าเป็น top five ของประเทศนะครับ
โอ
ด้านคณิตศาสตร์ครับผม
้ครับ ครับผมก็คือเด็กๆให้การสนใจเลยนะครับแสดงว่าจะต้องมีผลงานออกมา
ครับผม แน่นอนครับผม
ครับแล้วพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ก่อนเพราะว่าอาจารย์บุ๋มเองก็สอนเองด้วย
ใช่ครับผม
ครับ ตรงนี้เอง
ผมสอนทุกหลักสูตรนะฮะตั้งแต่ป
ครับ
.6 ถึงระดับม .6 นะครับสอนเองทุกหลักสูตรนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับผมจบทางด้านวิศวกรรมศาสตร์
ครับ ครับ
ที่ลาดกระบังนะครับแล้วก็ปริญญาโทที่ AIT นะครับจากนั้นก็เริ่มมาเปิดกวดวิชาที่
ครับ
HighSpeedmathsCenter
ครับ
นะครับก็สอนมาตั้งแต่เรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับประมาณ 18 ปีแล้วครับผม
18 ปีแล้วนะครับแหมพอมาพูดถึงเรื่องของวิชานะครับมีคณิตศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์นะครับโอ้โหวิชาหลักๆฟิสิกส์เองด้วยเองก็ตามนะครับเป็นวิชาที่มองดูแล้วเนี่ยบอกว่ายากมากนะครับเรามีเทคนิคมีการสอนหลักสูตรอย่างไรครับให้เด็กที่เข้ามากวดวิชากับเราเนี่ยเขาสามารถรับความรู้ไปได้แล้วก็นำไปสามารถสอบในการแข่งขันได้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยวิชาพวกนี้เป็นวิชาแห่งความฝึกฝนนะครับวิชาคณิตกับฟิสิกส์เนี่ยนะครับฉะนั้นก็คือผมจะสอนให้น้องๆเนี่ยให้เข้าใจถึงรากฐานของวิชานี้อย่างแท้จริง
ครับ ครับ
นะครับก็คือเราสอนทฤษฎีก่อนแล้วก็มีเทคนิคลัดมากมาย นะครับเพื่อให้น้องทำโจทย์ได้เร็วขึ้น
ครับ
ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ย
เป็นสิ่งสำคัญ ครับ
ช่วงนี้ใช้เวลาพอสมควรถ้าเกิดเราทำไม่ทันเนี่ยก็ต้องใช้เทคนิคพอสมควรนะครับในการที่จะ ทำให้น้องๆเนี่ยเขาทำข้อสอบได้เร็วขึ้นครับผม ครับ
ครับพูดถึงจุดเด่นของเราติด top 5 นี่เนี่ยคิดว่าอะไรครับคือจุดเด่นของโรงเรียนกวดวิชาเรา
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นการบอกต่อมากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยของเราจะเป็นลักษณะคือ
ครับ
<coughs> ก็คือเทคนิคของเราเนี่ยเป็นที่โดดเด่น
ครับ
โดนใจวัยรุ่นนะครับแล้วก็ลีลาการสอน
ครับ
นะครับก็จะเข้าใจง่าย
แสดงว่าที่นี่เข้ามาเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบอาจจะรู้บ้างแต่เข้ามานี่กระจ่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ กระจ่างแล้วก็สนุกสนานนะครับการเรียนตรงนี้จะเป็นสิ่งสำคัญ
ครับโอ้ความจริงแล้วพูดถึงวิชาคณิตนะครับโอ้
ครับ
หลายคนก็จะเครียดนะครับโอ้เรียนวิชานี้เองนะครับเราก็ใช้เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนที่ไม่ดูเคร่งเครียดเกินไปหรือเปล่าครับ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเราเป็น tutor ครับเราจึงสอนเหมือนกับคุณครูในโรงเรียนไม่ได้เราจึงมีสิ่งจูงใจแล้วก็
ครับ
มุกต่างๆมากมายนะครับที่จะเล่าให้น้องๆฟังเพื่อสอดแทรกก่อนที่จะเรียนหนังสือ
ครับ
นะครับแล้วก็มีวิธีการสอนที่เข้าใจง่าย
ครับ
เราสามารถที่จะใช้เวลาอันจำกัดในการที่จะเรียน ด้วยเวลาอันสั้นนะครับด้วยความเข้าใจ
ครับ
แล้วก็โจทย์มากมายหลากหลายครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับผม
ครับพูดถึงเรื่องของผลงานทางวิชาการเองนะครับสำหรับนักเรียนที่เป็นศิษย์ของโรงเรียนของเราเนี่ยครับผมมีการไปสอบติดหรือว่าไปประสบความสำเร็จกับการที่ใช้วิชาความรู้พวกนี้ไปใช้ไหมครับ
ครับ ครับ แน่นอนครับเพราะว่าของผมนี่เด็กที่1ประเทศไทยนะครับ
อืม
3ปีซ้อนก็เรียนกับผม
ครับ
นะครับแล้วก็เด็กคณิตโอลิมปิก
ครับ
นะครับน้องที่สอบคณิตโอลิมปิก ปีล่าสุดก็เรียนกับพี่บุ๋มนะครับก็คือตัวผมเองแล้วก็น้องๆที่สอบแข่งขันพวกเพชรยอดมงกุฎพวกสสวทหรือว่าการแข่งขันระดับชาติก็ส่วนมากก็จะมาลงเรียนกับผมครับ
ครับ อ๋อนี่การันตีได้เลย
ครับผม ครับผม
<laughs> เป็นสุดยอดเลยนะครับเด็กนักเรียนแต่ละคนที่มาเรียนกับอาจารย์บุ๋มไปเนี่ยก็ประสบความสำเร็จกันด้วยนะครับพูดถึงความน่าสนใจของหลักสูตรตอนนี้เนี่ยที่อาจารย์บอกว่ามีสอนหลากหลายระดับนะครับมันมีหลักสูตรอะไรบ้างครับ
ครับ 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 คือตอนนี้ผมเปิดตั้งแต่ระดับป .6
ครับ
นะครับป .6 ก็จะมีข้อสอบระดับแข่งขัน
อืม
ตั้งแต่ระดับแข่งขันระดับพื้นฐานนะครับจนถึงระดับสสวทแล้วก็เพชรยอดมงกุฎแล้วมีระดับมต้นมต้นก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์ฟิสิกส์
ครับ ครับ
รวมถึงระดับมปลายด้วย
ครับ
นะครับจะเน้นวิชาคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์เป็นส่วนใหญ่ครับในการเรียน
อืม
ที่ HighSpeed MathsCenter ครับผม
ครับอาจารย์พูดแบบนี้ขึ้นมานะครับหลากหลายคนก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับในการที่เข้ามาเรียนกวดวิชากับเรานะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของหลักสูตรต่างๆที่นำมาอัดแน่นให้เนี่ยนะครับตรงนี้เองเนี่ยหลากหลายคนมองบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดมาเรียนเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยแพงไหมครับพูดถึง
ครับ ครับก็เรื่องราคาก็ไม่แพงครับเพราะว่าผมจะเป็นระบบ
ครับ
on demand on demand คือระบบที่เราเรียนจากคอมพิวเตอร์ส่วนตัว
อืม
นะครับคือน้องว่างเมื่อไหร่
ครับ
มาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เราสามารถเลือกเป็นบทๆก็ได้นะครับถ้าเป็นบทๆก็ราคาประหยัดหน่อย
อืม
นะครับหรือเลือกเป็นเทอมก็ได้ที่สำคัญคือถ้าเกิดน้องเรียนไม่เข้าใจตรงไหนเราสามารถ
ครับ
replay ได้ครับ replay
อ๋อเพราะว่าเราเรียนในคอมพิวเตอร์อ๋อ
replay กี่รอบก็ได้ ส่วนตัวครับผม
ครับ
จะดีกว่าที่ไปเรียนจากห้องรวมซึ่งน้องๆบางทีอาจจะเจอน้องบางท่านมีการคุยกันทำให้สมาธิอาจจะไม่ค่อยดีได้นะครับอันนี้มีสมาธิส่วนตัวในการเรียน
อืม ครับ
ครับผม
อืม
ก็ราคาก็ไม่แพงครับผม
ไม่ครับแล้วเห็นบอกว่ามีการเปิดแฟรนไชส์ออกไปด้วยในการขยายสาขาออกไปด้วยใช่ไหมครับตัวนี้เองถ้าเกิดใครสนใจที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการให้การศึกษานะครับ
ครับผม ครับ ครับ น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ที่เปิดไปแล้วก็ตามเนี่ยประสบความสำเร็จประมาณ
ครับ
100% เลยครับ
ครับ
ครับสามารถคืนทุนได้ในประมาณแค่เทอมเดียวครับผมในของ
อืม
HighSpeed MathsCenter
เทอมเดียวเอง
เทอมเดียวเองครับผมเพราะว่าของเราจะมีชื่อเสียงติดตลาดอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราจึงไม่ต้องทำการตลาดมาก นะครับแล้วของผมก็จะมีระบบโรดโชว์
อืม ครับ
ก็คือไปสอนที่โรงเรียนในจังหวัดนั้นให้ทุกโรงเรียน
อ๋อคือเหมือนไปทำความรู้จักก่อนไปประชาสัมพันธ์ก่อน
ที่ว่าตรงเป้าหมาย ใช่ครับตรงเป้าหมายครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับฟังแบบนี้แล้วนะครับอาจจะสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจโรงเรียนกวดวิชานะครับตรงนี้เองเนี่ยหากใครสนใจจริงๆนะครับเขาจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างและที่สำคัญที่สุดครับเงินทุนเนี่ยเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับผมก็ <coughs> จริงๆก็เหมือนกับเปิดร้านทั่วไป
ครับ
นะครับแล้วก็ <coughs> ของเราก็จะอาจจะมี เงินทุนประมาณสัก1ล้านบาทน่าจะเปิดได้นะครับก็ทั่วๆไปครับของผมจะเป็นเลือกเป็นหลักสูตรได้
ครับ 1 ล้านนี่คือเปิดได้หมดครบเลยหรือเปล่าครับหรือว่าต้อง
เลือกเป็นหลักสูตรครับผมอาจจะเป็นคณิตมต้นเป็นคณิตมปลายหรือเป็นฟิสิกส์มต้นฟิสิกส์มปลายหรือเป็นระดับประถมก็ได้
อ๋อ ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดดูในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับแล้วส่วนของบุคลากรที่จะเข้ามาล่ะครับ
บุคลากรก็ไม่จำเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วสำคัญคือตัวผมเองในการสอน
อืมครับเพราะว่าเราบอกว่าเรียนคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
ใช่ครับก็คือมีแค่คนบริหารแค่คนเดียวก็พออยู่ได้
โอ้โฮง่ายๆ
ง่ายๆครับผม
นะครับไม่ต้องบริหารคนเยอะด้วยถ้าทำธุรกิจนี้
ใช่ครับผม
อืมนะครับ
เพราะสำคัญก็คือตัวอาจารย์ครับ
ครับแล้วอย่างตัวคนที่เขาสนใจจริงๆเนี่ยการปรับตัวก่อนที่จะเข้าธุรกิจเนี้ยต้องทำอย่างไรบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยการทำเรื่องการศึกษานะครับก็หนึ่งจุดก็คือต้องมีใจรักด้านนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ ครับ
แล้วก็มี connection ที่ดีกับโรงเรียน
ครับ
ที่จะให้ไปสอนสื่อ
อืม
นะครับตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญนะครับครับ
แค่นี้เองนะครับก็เตรียมความพร้อมแล้วก็เงินลงทุน
ครับ ครับผม
1เทอม
หนึ่งเทอมครับ
รับรองได้เลย
ได้เลยครับผมถ้าเกิดเราตั้งใจทำจริงๆก็น่าจะคืนทุนได้ครับ
ครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์พูดถึงสักนิดหนึ่งครับในฐานะที่เราเองก็คลุกคลีกับเด็กๆนะครับกับเยาวชนเนี่ยผู้ที่เข้ามาเรียนกวดวิชากับเราเนี่ยพูดถึงพื้นฐานการปรับพื้นฐานของเขาเนี่ยให้มีความเข้าใจลงลึกกับวิชาความเรียนรู้แบบนี้ได้เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆนะครับวิชาคณิตกับฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นวิชาที่ รากฐานจริงๆมันมาจากนิยามแล้วก็ตัวของ
ครับ
<coughs> ทฤษฎีนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือตัวโจทย์ปัญหา
ครับ
ส่วนมากน้องๆเนี่ยจะไม่ค่อยไปฝึกฝนโจทย์ปัญหาเท่าไหร่
อืม
ฉะนั้นผมคิดว่าหลักสูตรของผมเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพพอสมควรเพราะว่าโจทย์ปัญหาของเราเนี่ยจะครบทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญก็คือเราต้องสอนให้สนุกตรงนี้สำคัญครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแรงจูงใจน้องๆคงจะเหมือนกับโรงเรียนก็คือมันไม่มี
ครับ
แรงจูงใจที่จะมาเรียนนะครับ
อืม
งั้นตรงนี้จุดสำคัญครับตัวอาจารย์
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดว่าคนที่จะมาร่วมธุรกิจนะครับเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ <coughs> ของผมจะไม่มีค่าการ royalty fee นะครับก็คือว่าพอซื้อปุ๊บเนี่ยรายได้
ครับ
100% ก็จะไปเป็นของสาขาเลย นะครับ
อืมครับก็คือจะกลับไปเลย
ครับผม
ทำเลที่ตั้งนี่สำคัญไหมครับ
สำคัญครับผมเพราะว่าอยู่ที่หน้าโรงเรียนหรือว่าอะไรก็จะเป็นจุดที่ทำการตลาดน้อย
อืม
นะครับจะมีผลกับการลงทุนพอสมควร
เอาละครับคุณผู้ชมครับหากใครนะครับที่สนใจในธุรกิจของโรงเรียนกวดวิชานะครับจะสามารถติดต่อกับอาจารย์ได้อย่างไรครับ
ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ออฟฟิศนะครับก็คือ
ครับ
02 731 0147 นะครับที่ออฟฟิศที่ลาดพร้าวนะครับหรือเบอร์มือถือของผมก็คือ
ครับ
089 119 5013 นะครับแล้วก็มีทางเว็บไซต์ก็ได้ครับเว็บไซต์ที่
ครับ
highspeedmath.com นะครับลองเข้าเว็บไซต์ดูครับผม
และน้องๆหนูๆท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับทำอย่างไรให้เราเข้าใจนะครับกับวิชาคณิตเองวิชาวิทยาศาสตร์เองแล้วก็วิชาฟิสิกส์เองนะครับซึ่งถือได้ว่า3วิชานี้หลายคนบอกว่ายากมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะมองให้ง่ายนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับปรึกษาได้นะครับที่โรงเรียนกวดวิชา HighSpeed MathsCenter นะครับติดต่ออาจารย์มาได้เลยครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสาระดีๆนะครับกับมหกรรมชี้ช่องรวยกันต่อครับ